สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้วันหยุดจ้า ฝนตกจ้าพี่น้อง ฝนตกอีกแล้วจ้า ทางขอนแก่นฝนตกจ้า อากาศดีคักเลยมื้อนี้ ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่น้อ ทักทายกันได้เด้อจ้าพี่น้อง อะไร ขึ้นมาหยังลูก ขึ้นมานั่งกับแม่ แม่บ่เหงาดอก แม่ไม่เหงาเลย ขึ้นมาทำไมอ้วนเอ้ย อ้วน ขึ้นมาทำไมลูก ไม่กลัวแม่เหงาเหรอครับ หนูกลัวแม่เหงาเหรอครับ แม่ไม่เหงาหรอก ผมชื่ออ้วนอ้วนครับ